ผมก็รับฟังมาแต่เช้าแล้ว ก็มีหลายท่านได้แสดงความคิดเห็น ได้มีทั้งแนะนำมีทั้งกล่าวหามีทั้งติ เตือนตักเตือน นะครับหลายอย่าง ผมอยากจะกราบเรียนว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดน่ะ หรือว่าด้านเศรษฐกิจเนี่ย ผมทำมาหมดแล้ว แต่มันยังไม่เกิดผลท่านก็เอามาตีกินอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่ท่านพูดทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย เวลารัฐบาลพูดท่านไม่ฟัง กระทรวงการคลังชี้แจงหน่วยราชการชี้แจงท่านก็ไม่ฟังอีก เพราะฉะนั้นนโยบายอะไรของท่านเมื่อท่านเป็นรัฐบาลท่านก็ทำเถอะครับนะถ้าท่านได้เป็นนะ ในส่วนของการดูแลประชาชนพี่น้องทุกภาคส่วนนั้นเราทำตั้งแต่ระดับฐานราก SME วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ กองทุนหมู่บ้าน ประชาชนที่ มีรายได้น้อย มีการแก้ปัญหาความยากจน แบบ มุ่งเป้า ท่านลองไปศึกษาดูแล้วกัน นะถ้ามันง่ายท่านพูดมาคงทำได้นานแล้วล่ะ สมัยก่อนท่านก็ทำไม่ได้ เรื่องการทุจริตผิดกฎหมาย ในกระบวนการทำไปว่ามา การที่ท่านเอาผมไปโยงคนโน้นโยงคนนี้จะยากคนโน้นยากคนนี้ ผมคือตัวผมคือครอบครัวผมแล้วผมไม่เคยเอื้อประโยชน์ให้กับใคร ก็ไปตรวจสอบมา เวลาสมัยก่อนเนี่ยผมไม่เห็นพูดเก่งแบบนี้เลย สมัยท่านเป็นรัฐบาลกันนะ เรื่องทุจริตไม่มีการพูดกันสักคำเลยนะ ต่อไปนี้ผมก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ชี้แจงนะครับผมก็ไม่อยากจะทำให้เสียบรรยากาศหรอกเนาะ นะเราเพิ่งผ่านห้วงเวลาของวันวาเลนไทน์มาด้วย เมื่อวานนี้เองใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะทำให้เสียอารมณ์นะผมก็นั่งฟังมาแต่เช้าแล้ว เรื่องที่ดีๆผมก็รับไว้ผมก็จดไว้ นะ หลายเรื่องที่มันไม่ตรงไม่ถูกต้อง ก็คงต้องให้ฝ่ายผมชี้แจงบ้างนะเดี๋ยวรัฐบาลก็คงชี้แจงเพราะส่วนการผมก็เตรียมไว้หมดแล้วล่ะนะในแต่ละเรื่อง แล้วเรื่องสำคัญสำคัญผมก็เตรียมไว้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมผมก็จะชี้แจงนะครับแต่จำเป็นต้องหยุดตรงนี้ไว้บ้าง นะไม่งั้นท่านก็ฉวยโอกาสตรงนี้แหละในการหาเสียงของท่านนั่นแหละ นะ ผมพยายามไม่ไปแตะต้องอะไรท่านเลยนะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามมารยาทกติกาของสภา นะคนเราต้องมีมารยาท นะในการที่จะพูดจาอะไร ให้กันหลายอย่างมันเป็นปัญหาในเชิงบริหาร หลายอย่างเป็นปัญหาในเชิงกฎหมาย ทุกอย่างมีหลักการหลักเกณฑ์ไว้หมดแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นก็ไปตรวจสอบมาให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น ก่อนที่จะกล่าวอ้างว่าใครผิดใครถูกนะไปว่ากันมาจนผลการสอบสวนการสืบสวนมันออกมาผมไม่เคยปล่อยปละละเว้น เมื่อเกิดมาก็สอบสวน ถ้ายังไม่เกิดก็ไปทำให้มันสอบสวนให้มันเกิดคนร้องทุกข์แจ้งกล่าวโทษก็ว่าไปทีครับกฎหมายเขามีแบบนี้ นะการที่มาพูดในนี้แล้วทำให้คนข้างนอกได้ยินมันก็กลายเป็นว่าไอ้คนนี้ผิดไปแล้วเรียกคนนั้นถูกไปแล้วมันไม่ใช่หรอมั้งผมว่า เคารพกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับแล้วก็ผมไม่อยากให้ อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติไปก้าวล่วงอำนาจในการบริหารมากจนเกินไปมันคนละอำนาจกัน หน้าที่แต่ละคนผมไม่ว่าถ้าท่านจะค้านอะไรผมไม่ว่าแต่บางอย่างที่เป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเขา ไม่ดีไปร้องทุกข์กล่าวโทษเรา ไม่ใช่มาติติงพูดจาเสียหายแบบนี้บางอย่างผมรับไม่ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญ